สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถสวยๆสภาพงามหนึ่งในพันมาฝากนะครับ นานๆจะมีมานะครับสำหรับสวยๆแบบนี้นะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงนะครับ ไมล์แท้ สี่หมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะครับ รถปี สองพันห้า กับ วี ไอ พี Style นะครับ กับ Nissan Teana นะครับ คันนี้เครื่อง สองพันสาม เจ เอ็ม ปี สองพันห้า มือเดียวป้ายแดงนะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ สภาพใหม่เอี่ยมภายนอกใหม่มาก ภายในใหม่มากนะครับ ชมเช็คทดลองขับมินบุรีครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ขายสภาพนะครับ ซื้อสภาพเขามาเหมือนกันนะครับ รถได้สวยได้เดิมนะครับ ไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำ เกียร์เครื่องยนต์เดิมไมล์แท้ สี่หมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะครับ กว้างขวางนั่งสบาย วี ไอ พี สุดหรูเลยนะครับ คันนี้เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าทั้งซ้ายและขวานะครับ นี่ครับมีพวงมาลัยสไตล์นี้นะครับ ใครที่สนใจชมได้เช็คได้นะครับ มีแอร์หลังแล้วก็มีม่านหลังไฟฟ้านะครับ เทสล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส ตกแต่งลายไม้สวยๆ สไตล์นี้ถูกใจรีบพิจารณานะครับ ได้สภาพเลยนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้า จนปัจจุบันนะครับ ใหม่แท้ๆเลยนะครับ สี่หมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะครับ สภาพภายในใหม่เอี่ยมนะครับ สายจอดดูแลสภาพมาดีสุดๆเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ นี่ครับ มีแอร์หลังแล้วก็มีม่านหลังไฟฟ้า ภายในสภาพใหม่มากๆนะครับ บอกเลยว่าใหม่ป้ายแดงเลยครับ ดูแลสภาพมาเลยครับ ใครที่สนใจนะครับ ชอบ Nissan Teana นะครับ คันนี้ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กว้างขวางนั่งสบาย เงียบหรูดูดี มีระดับจัดไปครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ บริการจัดส่งทั่วไทย บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ สีสวยมากภายในงามสุดๆนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ คันนี้ Nissan Teana เจ เอ็ม นะครับ เป็นปี สองพันห้า นะครับ วี หก เครื่อง สองพันสาม เบนซินนะครับ ไม่เคยแก๊ส ไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำ ไม่เคยแต่งซิ่งอะไรเลยนะครับ สภาพใหม่ป้ายแดงก็ว่าได้นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้า นี่ปี สองพันยี่สิบห้า โอ้ ยี่สิบ กว่าปีนะครับ ก็บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ใครที่เล่นสายหรูดูดีมีระดับนะครับ หรือสายสะสมก็ได้นะครับ สภาพเรียกว่าใหม่เอี่ยมนะครับ ทั้งนอกทั้งในใหม่มากนะครับ โอ้โห ถ้าใครได้ไปนะครับ ยินดีด้วยนะครับ ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่เลยครับ บอกเลยว่าคุ้มแน่นอน สนใจเช็คชมดูรถทดลองขับนะครับ รถสภาพได้หรูดูดีมีระดับสีดำดุดำงามๆแบบนี้เลยนะครับไม่เคยชนหนักตัดตอนพลิกคว่ำสภาพสวยเดิมป้ายแดงนะครับ มือเดียวไมล์แท้ นี่เลยครับ คุ้มมากๆนะครับ ถ้าท่านชอบสไตล์นี้นะครับ และกำลังหานะครับ เครื่องนี้สดนิ่งๆเงียบๆเลยนะครับ เครื่องเงียบๆนิ่งๆเลยนะครับ มาลองขับได้โดนแน่นอนครับจะ